สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supalai อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีนี่ ซี ซี Cushion ซื้อใหม่ล่าสุด จาก เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะคะเอ่อเขาบอกว่าตอนนี้กำลัง เทรนด์ฮิต cushion เนาะแล้วก็ อืม เขาบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นและบำรุงผิวหน้าสำหรับผสมสารป้องกันแดดนะคะ สูตรพิเศษใช้แล้วจะ bright เปล่งปลั่ง เราจะมาดูกันว่าเราจะ bright และเปล่งปลั่งเหมือนเขาไหมนะคะ ซี ซี cushion ตัวนี้ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ สิ่งที่เราจะมีก็คือ หนึ่ง ซี ซี cushion สอง พับซื้อจาก เซเว่น เหมือนกันนะคะ สามสิบ บาท ฉีกก่อน อ่ะ เขาบอกว่า cushion ปกติแล้ว cushion จะต้อง ถ้าเกิด เราจะแต่ง cushion ให้ดีก็คือมันจะ bright กับหน้าเรา เราจะต้อง ไม่ใส่เครื่องสำอางอะไรเลย เพราะว่าเครื่องสำอางพวกนั้นมันจะมีส่วนผสมที่ทำให้หน้ามันนะคะ อันนี้หน้าเป็นฝ้านะคะ ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปล้างหน้าแป๊บหนึ่ง มา ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เช็ดก่อน โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลย ซี ซี Cushion เปิดก่อน เป็นซอง แต่ปกติเราจะใช้เป็นตลับ ของ แบรนด์ยี่ห้อหนึ่ง แต่อันนี้เราจะลอง ลองดูก่อนว่ามันจะ ใช้ได้ดีเหมือน ของที่เราใช้ไหมนะคะ ไม่ต้องโกหกกัน ไม่ต้องเฟกนะคะ ดีก็ดี ไม่ดีก็ไม่ใช้นะคะ ดีใช้ต่อค่ะ อ่า บีบแล้ว แค่นี้พอ วางไว้ก่อน แปะ สอง สาม สี่ ห้า นี่ ไม่มีเทคนิคอะไรค่ะ ทาไปเรื่อย แต่งไปเลยค่ะ แต่ไม่สวยงามไม่งาม ก็จะ รอบนี้ละค่ะ ปั๊บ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  ทำอย่างมืออาชีพ แต่ ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ เป็นนักแต่งหน้าสมัครเล่นปกปิด ฝ้าได้หรือเปล่า ดูก่อนนะคะ ปั๊บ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  อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ จะได้เนาะของเรา อยากใช้เท่าไหร่ก็ใช้มันโลด โอ้ เยอะไปไหม โอ้ เยอะมาก ไม่ <laughs> เป็นไร ทาคอได้ ไล่ลงมาก่อนนะคะ แตะไปก่อน ตรงที่เป็นฝ้าเยอะหน่อย เรามีปัญหาเรื่องใบหน้าอยู่แล้วนะคะ เรื่องฝ้าเรื่องเฟอร์ ปกปิดมันเข้าไป เขาทำมาเพื่อทำการปกปิด ของพวกนี้ให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันหนาไปเนาะ ไล่ลงมาที่คอได้ไหม ลงมาเผื่อคนอื่นบ้าง ตบไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งจุด นะคะสำหรับ ซี ซี Cushion ตัวนี้ ก็ถามว่าปกปิดริ้วรอยได้เยอะไหมก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเกิดเราจะแต่งหน้าเพื่อการปกปิดริ้วรอยพวกนี้ก็คือ blush on ปัดไปเลยนะคะ แล้วก็จะกลบเกลื่อน หน้าเราก็จะไม่วอกจนเกินไปนะคะ มันไม่วอกทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น โอเค ฝากด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น cushion จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ซี ซี Cushion Makeup นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ